ของอะไรดีหรือไม่ดีอันในยุคนี้ต้องโฆษณารถเจ้ากรรมแล้วมาทำเสียเส้นทำกรรมเวรให้เสียเวลาหิวเต็มที่วิ่งรีเข้าครัวรวยขึ้นครัวครัวเอ๋ยครัวคาตึกในใหญ่ๆกินไก่กินหมูเอาบ้านหลังโน้นกินแต่หน้าปลาโอ้ยตายแล้วเราเอาเรือขวดเปล่าไม่มีน้ำปลาเอาเครื่องสำอางขวดเท่านิ้วก้อยร้อยสองร้อยเที่ยวหาซื้อมาห่วงแต่แต่งตัว เอาแม่ทูลหัวลืมซื้อน้ำปลาลืมน้ำปลาจะแล้วโอ้โอ้นั่นดอกอะไรเสียบไว้แล้วที่ไหนรู้หูดอกอะไรวะดอกอะไรเสียบไว้แล้วที่ไหนรู้หูดอกอะไรเอ่ยฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ซ่อนกลิ่นบานเย็นหรือจะเป็นมะลิวันโอ้ดอกไม้นั้นนะขอให้ฉันจะได้ไหมเธอขอให้ฉันจะได้ไหมเธอ ดอกอะไรฮะเสียบไว้แล้วที่ไหนรู้หู นั่นดอกอะไรเสียบไว้แล้วที่ไหน